สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa เช่นเคยค่ะวันนี้เรามาทำคุกกี้ข้าวโอ๊ตมันม่วงเพื่อสุขภาพกันค่ะ คุกกี้สูตรนี้จะเป็นสูตรเนื้อนุ่มให้ประโยชน์มากๆเลยค่ะเหมาะที่จะทานเป็นอาหารเช้าหรือจะทานเป็นของว่างก็ได้ค่ะวิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะส่วนผสมมีไม่กี่อย่างเราไปดูส่วนผสมกันค่ะส่วนผสมหลักๆก็จะมีข้าวโอ๊ตนำมาปั่นให้ละเอียดก็จะได้แบบนี้ค่ะจากนั้นก็จะมีกล้วยหอมหรือจะเป็นกล้วยน้ำว้าก็ได้นะคะไข่ไก่เบอร์2ค่ะหรือจะใช้เบอร์ไหนก็ได้เพิ่มประโยชน์ด้วยเมล็ดแฟลกซ์นำมาปั่นให้ละเอียดเช่นกันค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะโดยการนำกล้วยหอมจำนวน1ลูกมาปลอกเปลือกออกให้หมดจากนั้นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆและนำมาบดให้ละเอียดกล้วยหอมที่ได้นี้นะคะเมื่อนำมาชั่งน้ำหนักก็จะได้120กรัมค่ะจากนั้นนำไข่ไก่เบอร์2นะคะหรือจะเป็นเบอร์ไหนก็ได้ค่ะจำนวน1ฟองใส่รวมลงไปนะคะจากนั้นดับกลิ่นคาวด้วยกลิ่นวานิลาจำนวน1ช้อนชาคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นนำข้าวโอ๊ตที่บดละเอียดแล้วนะคะจำนวน60กรัมเมล็ดแฟลกซ์จำนวน20กรัมนะคะใส่รวมลงไป ถ้าเพื่อนๆไม่มีเมล็ดแฟลกซ์สามารถใช้ข้าวโอ๊ตทั้งหมดได้เลยค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วพักไว้ให้ข้าวโอ๊ตพองตัวเต็มที่โดยการปิดฝาไว้ค่ะ ในระหว่างนี้เรามาเตรียมมันม่วงกันค่ะโดยการนำมันม่วงจำนวน60กรัมมาหั่นเป็นเต๋าเล็กๆนะคะแบบนี้ค่ะ เมื่อได้มันม่วงที่หั่นเป็นเต๋าเล็กๆแบบนี้แล้วนะคะจากนั้นนำมันม่วงลงไปผสมรวมกันกับส่วนผสมและคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเรามาเตรียมถาดสำหรับอบกันค่ะวันนี้จะใช้แผ่นรองอบนะคะถ้าเพื่อนๆไม่มีสามารถใช้กระดาษไขหรือถ้าไม่มีกระดาษไขสามารถทาน้ำมันพืชบางๆนะคะที่ถาดก่อนได้ค่ะจากนั้นตักส่วนผสมของคุกกี้เป็นชิ้นพอดีคำใส่ลงไปในถาด ตกแต่งหน้าด้วยมันม่วงหั่นเต๋าอีกครั้งหนึ่งจากนั้นใช้ไม้พายกดเบาๆเพื่อให้มันม่วงจมลงไปเล็กน้อยจากนั้นเรานำไปอบได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเตาอบสามารถใช้เตาอบได้เลยนะคะวันนี้จะใช้หม้ออบลมร้อนในการอบค่ะโดยการอบที่ไฟ175องศาเป็นเวลา10นาทีค่ะ พอครบเวลานำขนมออกมาพักให้คลายร้อนโดยการนำขนมออกมาพักบนตะแกรงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุกกี้ข้าวโอ๊ตมันม่วงที่มีประโยชน์และวิธีทำไม่ได้ยากเลยค่ะ แค่นำส่วนผสมทุกอย่างมารวมกันจากนั้นนำไปอบ ก็จะได้คุกกี้สูตรเนื้อนุ่มที่มีประโยชน์และก็ทำง่ายด้วยค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะทำไม่ยากเลยค่ะทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ